สวัสดีครับพี่ๆ ช่วงนี้พวกพี่ๆ ได้รับ SMS หรือว่าข้อความแปลกๆไหมครับ ข้อความเนี่ยจะประมาณว่าคุณได้รับสิทธิเงินช่วยเหลือรอบเก็บตก หรือโปรดอัปเดตข้อมูลบัญชีเงินฝากของคุณเพื่อรับเงิน 2,000 บาท และหลังจากข้อความเหล่านี้ก็จะมีข้อความเป็นสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินเนี่ยคล้ายๆเป็นลิงก์ให้เราเนี่ยกดเข้าไปได้นะครับ เตือนไว้เลยนะครับว่าห้ามกดเด็ดขาด ถ้าเกิดว่าเรากดไปเนี่ยนรกบนดินจริงๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลโกงใหม่ล่าสุดนะครับของพวกมิจฉาชีพที่กำลังระบาดหนักอยู่เลยนะครับ พี่ๆฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ เพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้ไม่ไปตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ และถ้าเกิดว่าเราเนี่ยพลาดพลั้งไปแล้วเนี่ยจะรับมือยังไงนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ มิจฉาชีพสมัยนี้ครับพูดว่าไงล่ะ มันก็เหมือนคำชมนะครับว่าเขาเนี่ยฉลาดขึ้นเขาเนี่ยปรับตัวมากขึ้น เพราะว่ามีข่าวมิจฉาชีพเนี่ยมาเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับ เขาเลยพยายามศึกษาแล้วเข้าใจเราเนี่ยว่าเราเนี่ยต้องการอะไร กลัวอะไร อยากได้อะไร เพราะฉะนั้นนะครับข้อแรกเลยเนี่ยเขารู้ว่าเราเนี่ยอยากได้อะไร เราเนี่ยอยากได้สวัสดิการทางรัฐ หรือว่าเราเนี่ยไม่อยากให้มีปัญหาในเรื่องของบัญชีธนาคารต่างๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเขาจะส่งข้อความมาประมาณว่าข้อความเขาเนี่ยมาจากกระทรวงการคลังนะ เพราะฉะนั้นน่าเชื่อถือ หรือว่าข้อความของเขาเนี่ยมาจากธนาคารดังๆนะ ธนาคารสีเขียว สีฟ้า สีน้ำเงินอะไรพวกนี้ หรือว่าสีม่วงนะครับ ธนาคารดังๆพี่น่าจะทราบเนาะ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือใช่ไหมครับ แล้วก็แนบลิงก์เนี่ยมาให้เรากดด้วย อันนี้นะครับอยากจะฝากพี่ๆไว้เลยนะครับ หน่วยงานของรัฐ หรือว่าธนาคารเนี่ยเขามีนโยบายที่ชัดเจนเลยนะครับ ว่าเขาเนี่ยจะไม่ส่งลิงก์หาลูกค้าเขาเด็ดขาดนะครับ ใช้คำว่าเด็ดขาดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่เห็นมี SMS ไหนเนี่ยที่เป็นหน่วยงานของรัฐ หรือว่าที่เป็นธนาคารเนี่ยให้กดลิงก์เข้าไปรับเงินเนี่ย อันเนี้ยน่าจะ 100% เลยนะครับว่าเป็นมิจฉาชีพ ห้ามกดเข้าไปเด็ดขาดนะครับ นึกภาพง่ายๆนะครับ ผมว่าพี่ๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยมีประสบการณ์ในการลงทะเบียนรับสวัสดิการต่างๆของรัฐเนาะ เราต้องพยายามนะ เปิดลงทะเบียน 8 โมงเราเนี่ยต้องตื่นมาเตรียมตัวตั้งแต่ตี 5แล้วก็กดไม่ได้เว็บล่มบ้างอะไรบ้างใช่ไหมครับ เราจะต้องพยายามเองครับ แต่อันนี้ส่งข้อความมาหาเราเพื่อเรากดลิงก์รับเงิน มันดูขัดแย้งใช่ไหมครับในความเป็นจริงนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องพยายามนี่นาอะไรเนี้ยทำไมเขาแบบมาเสนอเราอะให้ตั้งสมมติฐานไว้เลยว่าไม่ใช่ครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับนโยบายของธนาคารหรือว่าหน่วยงานของรัฐนะครับเขาเนี่ยไม่ส่งลิงก์มาให้เราเนี่ยอยู่แล้วนะครับ ข้อที่2นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยช่วงนั้นหน้ามืดตามัวหรือว่าเผลอกดเข้าไปมันจะเกิดอะไรขึ้น อันเนี้ยหลายๆคนอยากรู้แต่ว่าห้ามกดนะครับ อันนี้ผมเล่าให้ฟังเฉยๆว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นและเราเนี่ยรับมือยังไงนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกดไปที่ลิงก์แล้วนะครับ เขาเนี่ยจะมีข้อความชมชวน หรือว่ามีวิดีโอเนี่ยมาสาธิตอะไรต่างๆให้เราเนี่ยเพื่อให้เราติดตั้งโปรแกรมครับ ติดตั้งโปรแกรมก็งงใช่ไหมติดตั้งอะไรป้าทำไม่เป็นลุงทำไม่เป็นหรอกมิจฉาชีพเนี่ยเขาเตรียมการมาดีครับเขาอาจจะแบบทำเป็นลิงก์นึงให้เรากด แล้วพอเรากดไปปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นการติดตั้งโปรแกรมเนี้ยลงในมือถือเราครับหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ หน้าจอมือถือเรานะครับ จะดับไปหรือเป็นจอสีฟ้าครับและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำอะไรกับมือถือเราไม่ได้เลยผ่านกันไปเพียงแค่ไม่กี่นาทีนะครับเงินฝากของเราที่ฝากในบัญชีเนี่ยจะหายไปในพริบตาเลยครับมิจฉาชีพเนี่ยจะโอนจะถอนไปเป็นบัญชีม้าเนี่ยหมดเลยครับเงินที่เราเก็บมาทั้งชีวิตเนี่ยก็จะหายมาลายไปเลยนะครับอันนี้ค่อนข้างน่ากลัวมากๆเลยนะครับ ข้อที่3นะครับก็เป็นวิธีป้องกันนะครับผมว่านะครับตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเลยครับ SMS อะไรที่มันมีให้กดลิงก์หรือมันน่าสงสัยเนี่ยเราห้ามไปกดเด็ดขาดและเราเนี่ยเลือกที่จะลบทิ้งเลยดีที่สุดนะครับลบทิ้งเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ไม่รู้หรือว่ากังวลว่ามันเป็นหน่วยงานรัฐจริงๆไหมหรือเป็นธนาคารจริงๆไหมต้องไปทำอะไรหรือเปล่าแนะนำเลยนะครับเบื้องต้นเนี่ยถามลูกหลานครับ ถามคนในบ้านครับเราไม่ได้อยู่บ้านคนเดียวเนาะถ้าเกิดว่าเราอยู่บ้านคนเดียวสมมตินะครับถ้าเราไม่ได้อยู่บ้านคนเดียวก็ถามคนในบ้านลูกหลานหรือว่าใครก็ได้ครับที่อยู่ในบ้าน แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่บ้านคนเดียวแนะนำเลยนะครับว่าให้เราเนี่ยเดินทางไปที่ธนาคารเลยครับ SMS ธนาคารใช่ไหมก็ไปที่ธนาคารเลยครับเนี่ยลุงได้รับ SMS อันนี้มานะหลานเอ้ยแล้วลุงต้องทำอะไรไหมมันของจริงหรือเปล่าหรือมันเป็นมิจฉาชีพอธิบายให้ลุงฟังหน่อยก็เสียเวลาเดินทางไปที่ธนาคารประมาณ 5-10 นาทีครับแล้วคุยกับเจ้าหน้าที่แป๊บเดียวดีกว่าเราหลงเชื่อแล้วเสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะครับอันเนี้ยดีกว่าแน่นอนครับแต่ทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับในความคิดของผมนะที่ผมอยากจะแนะนำไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลยครับ ไม่ต้องไปกดลบด้วยครับเพราะว่าอะไรถ้าเกิดว่าเรากดลบอะครับเราก็แบบ เผลอไปจิ้มเผลออะไรบ้างใช่ไหมครับดีที่สุดนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเลยไม่ต้องกดเปิดไม่ต้องอะไรเลยครับถ้าเกิดว่ามันมีอะไรขึ้นมาเนี่ยเราค่อยเดินทางไปธนาคารอันนี้ง่ายกว่าเยอะนะครับในความคิดผมนะเพราะเราแบบก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่ได้เชี่ยวชาญในการใช้มือถือไม่ได้แบบแม่นยำขนาดนั้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการนิ่งเฉยเนี่ยน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับ ทีนี้นะครับผมเข้าใจเลยครับว่าพูดอ่ะมันง่ายน้องเก่งพูดเนี่ยมันก็เข้าใจนะหูข่าวออกคมก็รู้แหละว่าต้องทำยังไงแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันเผลอไปแล้วมันจิ้มไปแล้วมันดาวน์โหลดไปแล้วทำยังไงอ่ะต้องนั่งยอมรับความจริงเหรอว่ามันแบบต้องเสียเงินทั้งชีวิตเหรอไม่ใช่ครับผมมีวิธีแนะนำนะครับสมมุตินะครับว่าเราเนี่ยหน้ามืดตามัวเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้แหละ กด ลิงก์เรียบร้อยแล้ว กดติดตั้งเรียบร้อยแล้ว อันเนี้ยจอดับแล้ว สิ่งที่เรานะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเผลอกดลิงก์เฉยๆรีบกดออกอันดับแรกเลยนะรีบกดออกแต่ถ้าเกิดเราเผลอกดลิงก์ไปแล้วแบบมันก็คล้อยตามเขาแล้วเผลอกดติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยแล้วแล้วพอจอดับปุ๊บเรานึกขึ้นได้เอ้ยมันมิจฉาชีพนี่นะนู่นนี่นั่นทำยังไงดีสิ่งที่ผมอยากให้ทำเลยนะครับณตอนนั้นเลยนะก็คือปิดเครื่องครับ ปิดเครื่องไปเลยนะครับมันกดปิดได้ครับกดปิดย้ำๆๆๆเลยครับให้เครื่องดับไปเลยครับเพราะมันมีโอกาสที่เขาเนี่ยโปรแกรมมันก็ดับไปด้วยเขาก็โอนเงินเราไปไม่ได้เช่นกันนะครับอันเนี้ยสำคัญมากครับแต่ถ้าเกิดว่ามันแบบ เนี่ยกดปิดไม่ได้กดปิดไม่เป็นทำยังไงเนี่ย ถอดแบตครับ ถอดแบตเลยครับมือถือบางรุ่นมันสามารถถอดแบตได้ปิดได้คือเอาให้มันไม่ทำงานนะครับให้โทรศัพท์เครื่องนั้นเนี่ยดับไปเลยไม่มีพลังงานไม่มีไฟอันเนี้ยน่าจะ work ครับหลังจากนะครับที่เราดับมือถือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโทรไป1441ครับ เป็นเบอร์ของเกี่ยวกับเรื่องของไซเบอร์การโจรกรรมทางไซเบอร์นะครับแล้วก็แจ้งกับทางเขาได้เลยครับว่าเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้รบกวนอายัดบัญชีให้เราหน่อยเขาก็จะดำเนินการให้เรานะครับเป็นการป้องกันตัวแบบ2ชั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยโดนไปแล้วเนาะผมอะเข้าใจเลยนะข่าวเนี่ยมันออกแบบครึกโครมบางทีเนี่ยคนที่มีความรู้เยอะๆอย่างผู้ประกาศข่าวหรือแบบด็อกเตอร์บางคนเนี่ยก็โดนใช่ไหมครับตามข่าวที่เราเห็นมาคือ คนไม่โดนอ่ะไม่รู้ คนโดนมันเหมือนจังหวะหน้ามืดตามัวอันเนี้ยผมเข้าใจเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าโดนแล้วเนี่ยก็พยายามปิดมือถือแล้วก็โทรไป1441อันเนี้ย work สุดครับอันนี้สำหรับคนที่โดนแล้วและอยากจะป้องกันแล้วก็ลดโอกาสเสี่ยงในการสูญเสียเงินมากที่สุดนะครับ ครับสรุปเลยนะครับก็ง่ายๆเลยครับง่ายๆเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะครับมิจฉาชีพมันมีกลยุทธ์หรือว่าวิธีใหม่ในการหลอกลวงเรานู่นนี่นั่นเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเรา นิ่งเฉยไม่ทำอะไรกับสิ่งที่มันส่งมาเนี่ยอันเนี้ยก็จะเป็นการป้องกันตัวที่ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นพยายามอย่าตื่นตูมอย่ารีบครับ คุยกับลูกหลาน หรือคุยกับพนักงานเลยก็ได้พนักงานธนาคาร พนักงานธนาคารไม่ใช่โทรไปนะครับเดินเข้าไปเลยเพราะโทรไปเดี๋ยวเจอมิจฉาชีพอีกหรือว่าศูนย์ราชการเขาอ้างศูนย์ราชการก็ไปที่อำเภอไปที่ตำบลคุยกับพนักงานราชการเลยก็ได้นะครับอันนี้น่าจะปลอดภัยที่สุดนะครับ ผมเชื่อว่านะครับยังมีหลายคนนะครับที่ตกเป็นเหยื่อนะครับและพี่ๆรู้ไหมครับการที่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่า มิจฉาชีพประมาณนี้ มันทรมานมากนะครับเงินที่เก็บมาทั้งชีวิตนะครับหายไปครับบางคนเนี่ยคิดสั้นด้วยซ้ำไปนะครับก็น่าสงสารมากเลยนะครับผมอยากจะชวนพี่ๆนะครับร่วมกันเป็นสะพานบุญนะครับแชร์คลิปนี้นะครับให้เพื่อนพี่เนี่ยได้รับชมนะครับเพื่อที่จะว่าเป็นการป้องกันให้เขาเนี่ยไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพหรือถ้าตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพเบื้องต้นแล้วเนี่ยรู้ว่าจะรับมือยังไง ผมว่านะครับการช่วยให้คนไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเนี่ยมันก็เป็นบุญใหญ่บุญหนึ่งนะครับ เพราะว่าการตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพเนี่ยมันหนักจริงๆนะครับ เขาเอาเงินทั้งบัญชีเราไปเลย แล้วหลายๆคนคิดสั้นด้วยนะครับ ก็ถือเป็นการช่วยชีวิตคนด้วยนะครับ เป็นบุญใหญ่บุญหนึ่งเลยนะครับ ยังไงรบกวนพี่ๆเนี่ยฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนนะครับแชร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ว่าสาธุหรือว่าสะพานบุญก็ได้นะครับ ครับในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอให้พี่ๆเนี่ยสุขภาพแข็งแรง เงินทองเนี่ยไหลมาเทมา แล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพด้วยกันทุกคนนะครับ ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ